สวัสดีครับผม วันนี้พบกับอ้นรถไถครับ วันนี้มาดูแมคโครครับ ทำถนนครับ นี่กำลังเริ่มครับ ทำถนนอ้อม ป่าไม้ครับ ป่า สงวน โอ้ ทางก็สิดีแล้วครับวันนี้ แล้วครับตรงออกทางป่าหมดแล้วครับ นี่อันนี้เขาก็ เคลียร์ดินเคลียร์ไม้ออกครับ หาเอาหินมาใส่ สิประมาณนี้ ของแท้ไว้อ่ะ เบิ่งจังหน่อยครับ ปวด หลุม โอ้หาเอาดินลูกรังมาใส่ครับ Komatsu PC 210โอ้เราห้องมาเหยียบ ตัวแรงตัวแรง เหมือนพึ่งพักอัดจระบี กับเติมน้ำมัน เพราะว่า หัวหน้าลูกพี่เขามาส่งแล้ว โอ้ยของแท้ไว้ นี่โอ้บงกีบอกไงเว้ย ตัน7ตัน8แล้วนะเพิ่นว่าเต็มบงกี ก็เป็นตาได้อยู่ดอกพุ่นมันใหญ่อีหลีเด้พุ่น ทำงานหนักแม่ครู เบิ่งกันยาวๆจักหน่อย โอ้ย จะย่านเดี๋ยววะ ต้องขยับออกจักหน่อย เขาจกเอาดิน จกเป็นสางบ่วะ อ๋อเป็นดิน ลูกลัง ทำงานคนเดียวสบายครับมีผู้เขียวมีผู้นั้น เลขไม่ประมาณ 2,000 ชั่วโมง การทำงาน รถ2 ปี หน่อยแล้วเสียวไม่ลงบ่วะ ไม่ โอ้เป็นบวกเลยป่ะนี่ บวกน้ำ ไม่ค่อยมีโหลดเท่าไหร่ หมดแล้วของแท้ดีเลย มานิดหน่อยครับเบิ่งรถแบคโฮ พอดีเอาเขามาส่งเสียสันครับไถให้อยู่พูน ก็เลยแวะมานี่จักหน่อย พอดีครับไปซื้อของให้ แมคโคร ซื้อน้ำซื้อหยังนี่แหละครับ เป็นใส่ไปซื้อ ตัว นี่ก็หินลูกรังครับ เป็นตะแน่นอยู่ครับมีแต่หิน ถนน โอ้สูงติไปด้วย โอ้ มึงเบิดมือก็ได้ คันมาก เสียงเครื่องเงียบมาก รถใหม่ครับ เหมือนโลเขาก็ขายแล้วรถแมคโครนี่ เกินหมื่นโลเขาก็ขายแล้ว ซ่อมเยอะ ต้นขับแมคโครหรอกว่า ที่ซ่อมหลายเขาว่า ถอยทึบ เอาดินมาอีก ถมพร้อมเอาหญ้าลงถม โอ้มือหนึ่งก็ตักได้หลายอยู่ครับนะ มือมันใหญ่เนาะตัน7ตัน8แมคโครอีกตัวหนึ่งคิวหนึ่งมือตักหนึ่งอ่ะคิวหนึ่ง คิวหนึ่งมันจักตัน ก็บ่รู้กัน ทำงานทั้งวันคนเดียวโอ้มาตรฐาน คนหามึงดีดีเว้ย เสียงนิ่มแห้งครับเป็นตาง่วงอีหลีผู้ขับนะ เอาดินน้ำนี่แล้วมาใส่ โอ้เป็นแต่ซื้อมาขับเด่นบ่เนาะ ไปแล้วเดินขึ้นไปแล้ว ลูกตัวนี้ งาน มาตรฐาน นี่ แจ้งให้มันเป็นเขาโค้งทางก่อน เดี๋ยวจังบึก เขาเอารถบดมาบดอยู่ครับ เอานามันลงพุ่น อ๋อนาดินลง เอาสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับ ชมแมคโครเพื่อนๆ ก็ได้เบิ่งจบกับขอบคุณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม